และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับสองคนเกาหลีที่พูดภาษาไทยอย่างนี้เลยนะฮะเฟรมอยู่ที่เกาหลีมาห้าปีก็พอพูดภาษาเกาหลีได้บ้างแหละเวลาที่เราไปร้านค้าแล้วเราไปพูดอะไรกับคนเกาหลีเป็นภาษาเกาหลีคนเกาหลีก็รู้สึกตื่นเต้นเอ๊ะไปเรียนภาษาเกาหลีมาจากไหนทำไมพูดเกาหลีได้คล่องจังวันนี้ความรู้สึกครับมันกลับกันเพราะว่าผมเจอคนเกาหลีที่พูดภาษาไทยได้นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มแนะนำตัวกันก่อน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเกาหลีชื่อว่ามุนเชยอง ชื่อไทยว่าดวงเดือนค่ะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่เรียนที่ฮันกุกเวเดค่ะ อ๋อ เรียนที่ภาควิชาภาษาไทยอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อฟ้าค่ะฉันจบภาควิชาการล่ามและการแปลภาษาไทยที่ฮันกุกเวเดค่ะ
เรียนภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยอย่างเดียวแต่ละคนพูดภาษาไทยได้ขนาดนี้เรียนภาษาไทยมากันกี่ปีฮะ
ใช่ค่ะ
สามปีค่ะ
ดวงเดือน สามปี
ค่ะ
แค่สามปีฮะแต่สามารถที่จะฟังผมพูดรู้เรื่องขนาดนี้ได้นะฮะแล้วของฟ้าล่ะฮะ
สี่ปีค่ะ
สี่ปีเคยมีโอกาสไปเรียนภาษาไทยที่ประเทศไทยไหมฮะ
เคยค่ะ เคยไปเรียนที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์หนึ่งเทอมค่ะ เป็นคลาสเฉยๆค่ะ
เป็นคลาสสอนภาษาไทยอย่างเดียวเลยโอ้แล้วฟ้าล่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เคยไปเป็นนิสิตแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะเป็นเวลาหนึ่งเทอมค่ะ
ประเทศไทย เทอมหนึ่งเลย
เคยไปเรียนเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ศิลปากรค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนคอร์สระยะสั้น
ใช่ค่ะ
หนึ่งเดือนที่ศิลปากรแต่ละคนนี่ก็คือมีประสบการณ์เคยไปเรียนที่ประเทศไทยนะฮะและคำถามที่ผมจะถามต่อไปนี้ผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนคงอยากรู้นะฮะแต่สำหรับสองคนนี้คงน่าเบื่อพอสมควรผมอยากจะรู้ว่าทำไมทั้งสองคนถึงอยากเรียนภาษาไทยอ่ะ
อ่าตอนมปลายดิฉันชอบนิชคุณค่ะ จริง
<laughs> โอเค
ตั้งแต่ตั้งแต่มปลายแต่ก็เลยตัดสินว่าจะเรียนภาษาไทยถึงจะเข้าใจนิชคุณพูดว่าอะไรอยากจะเข้าใจเวลานิชคุณสัมภาษณ์มันไม่มีซับเกาหลี
อืม โอ้ อ๋อฮะ
เลยไม่เข้าใจค่ะเลยอยากจะศึกษาแต่พอเข้าศึกษามหาวิทยาลัยแล้วสนใจจะไปเรียนที่เมืองไทยด้วยอยากจะเรียนวัฒนธรรมไทยด้วย
อืม อืม
เลยตอนนี้ตัดสินว่าจะไปเรียนปริญญาโทต่อที่ไทยด้วยค่ะ
โอ้เป็นการเรียนที่แบบว่าทุ่มทุนมากนะฮะแล้วเดือนล่ะดวงเดือนมี
<laughs>
ทำไมถึงสนใจภาษาไทย
คือเดือนเป็นคนที่ชอบเรียนภาษาต่างประเทศตอนยังเป็นนักเรียนอ่ะ
ฮะ
ก็เข้าโรงเรียนนานาชาติแล้วได้รู้จักเพื่อนคนไทยคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าอ๋อประเทศไทยสวยงามมากเลยน่าไปแล้วก็เกิดสนใจเรียนภาษาไทยด้วยค่ะ
อืม ฮะ อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมสองคนนี้ถึงได้เรียนภาษาไทยนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยเรารู้กันว่าเป็นภาษาที่ยากนะครับ มีวิธีการเขียนได้หลายรูปแบบ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะรู้ว่าคนเกาหลีเรียนภาษาไทยยังไงนะครับ อยากจะให้เล่าบรรยากาศคลาสเรียนในมหาวิทยาลัยเวเดเนี่ยมีการเรียนการสอนภาษาไทยแบบไหน
อืม
เอาง่ายๆปีหนึ่งเข้าไปต้องทำอะไร
ปีหนึ่งต้องท่องจำอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำค่ะแล้วก็สระสั้น
สูงกลางต่ำ
แล้วก็สระยาวค่ะ
อืม สระเสียงสั้น สระเสียงยาว ใช้เวลานานไหมเนี่ยท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก
นานมาก
จำได้ไหมสักประมาณกี่เดือนถึงจะจำกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้
อืม
หนึ่งเทอม
อื
ไม่ไม่ขนาด
ม
ไม่ถึงเหรอ
นั้น
เฮ้ย ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ภายในหนึ่งเทอมอ่ะ
สอบกลางภาค
สอบกลางภาค
สอบกลางภาคต้อง
ก็สองสามเดือนเองสิ สามเอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ใช่
ไม่ถึง
สามเดือนมันหนึ่งเทอม
ใช
ก็ต้องประมาณเดือนครึ่ง
่
ใช่ใช่
ต้องต้องจำต้องต้องท่องจำ
โอ้ย งั้นแสดงว่าข้อสอบกลางภาคให้เขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือเปล่า
ได้แล้วค่ะ
ตอนนั้นต้องเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกข้อสอบ โห ขนลุกอะ เพราะว่าเราเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนี่ก็ปีสองปีได้มั้งนะ <laughs> นี่ฮะ
นี่ตำราของปีหนึ่งค่ะ
อันนี้ตำราปีหนึ่งนะฮะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยเปล่า
ถึงฮอนกฮูกค่ะ
ถ้าสังเกตนะฮะ ก็จะมีเขียนแอบเขียนไว้อยู่ว่าแปลว่าอะไร แล้วก็วิธีการอ่านนะ กอไก่
ก็ไก่อันนี้วรรณยุกต์ด้วยค่ะ
โอ้นี่ ถ้าสังเกตดีๆ มีวิธีการอ่านด้วยนะ ว่าเสียงเป็นเสียงอะไร สามัญหรือเสียงเอกโทตรีจัตวา มีเขียนกำกับไว้หมดเลย
แล้วอันนี้คือเสียงยาว
เสียงยาว
กอ
กอ
อากอ
<laughs>
เฮ้ย อันนี้ไม่เคยสังเกตนะเนี่ย
ชอ ชอช้าง
อาชอช้าง ต้องต้องยาว ต้องลากยาว และนี่ฮะ ถ้าเปิดมาดู จะเห็นว่ามีเรียนอักษรสูงกลางต่ำนะฮะ ที่เราท่องไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนั่นนะฮะ
อันนี้ก็ต้องท่อง
อันนี้ อันนี้ท่องว่าอะไรอ่ะ
ท่อง
แค่ท่อง
คือใช่
แค่ท่องเฉยๆไม่มีวิธีการท่องเป็นพิเศษ
ไม่มีวิธีการค่ะ
เราจำได้ยังไงอ่ะ ก็แค่จำ
ก็แบบ
จำได้เหรอ
ขอขอชอ
โคโคเชิญ
ดีละ
นี่คนไทยมีวิธี
งั้นปอปลาเป็นตัวอักษรสูงกลางหรือต่ำ
กลางกลางกลาง
เฮ้ย พอพาน
ต่ำ
ต่ำ
แหม ตัวเองบางทียังไม่รู้นะว่าอักษรอะไรเป็นอักษรอะไรนะฮะ อันนี้ก็เริ่มเป็นคำศัพท์แล้ว
ใช่
ใช่ กานาทีเวลามะละกอ ภาษี นะ จะให้ดูนี่แบบว่า
มีเครื่องหมายด้วย
มีเครื่องหมายนะอ่า
ว่าออกเสียงวรรณยุกต์ยังไง
อ่าแล้วก็ยาวหรือเปล่า
อย่างเช่นอันนี้เสียงสามัญ
อ่านี่เสียงสามัญคือขีดตรงนี่คือเสียงสามัญ
ใช่
ก็จะอ่านปกติกา
ใช่
มีอะไรอีกน่าสนใจในนี้คือเสียงอะไรนะไอ้ขึ้นไปเสียงไม้ตรี
ไมตรี
อ๋อมีงี้ด้วยมีมดแดงด้วยอ่ะบีอ่ะ
เสียงจัตวะ
อ่างั้นอ่านยังไงทีถ้างี้
ใช่ใช่
หัว
หัวใจอันนี้สระยาวสระเสียงยาว
อ่า ยาวก็จะเป็นขีดอย่างนี้ช่วงแรกๆก็ต้องเขียนแบบนี้หมดเลย
ใช่
อืม
ตอนนี้ต้องเขียนไหม
แล้ว แล้วสอบก็จะเป็นแบบ
ไม่ต้อง
ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนี่คิดดูว่าโปรขนาดไหนอะนะครับก็เรียนตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกมาแล้วง่ายๆแหละทีนี้มีอะไรบ้างเวลาที่เรียนคำศัพท์ภาษาไทยแล้วรู้สึกว่ามันยากยาก
อ่าตอนปีหนึ่งสิ่งที่ยากที่สุดก็คือทอทหารแล้วแล้วก็รอเรือค่ะคือ
อ๋อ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 
ทอทหารแล้วก็รอเรือมาร่วมกันต้องพูดแบบต่อโซ่ใช่ไหมคะอย่างเช่น
โอเคโอเค ใช่ใช่ใช่
อย่างเช่น
ทราย
อ่า
ต้องออกทรายใช่ไหมคะไม่ใช่
มีการหัวเราะไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ตอนปีหนึ่งงงๆว่าทำไมไม่ออกทราย หรือทราย
<laughs> แล้วสงสัยไหมว่าทำไมมันยังเป็นซอโซ่
สงสัยค่ะ
ทุกวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันทุกวันนี้ก็ต้องหาคำตอบกันต่อไปนะฮะมีอะไรยากอีก
แล้วก็รอเรือสองตัวมาร่วมกันอ่านเป็นอะหรืออันเช่นชื่อฟ้าชื่อจริงชื่อจารุวรรณค่ะ
อ๋อ
โอ
มีรอ้เรือสองตัวไม่ใช่จารุวระ
รันนะอะไรอย่างเงี้ยจะรู้วารณะคงไม่มีใครชื่อแปลกแบบนั้นนะฮะอ่ะโอเค
ระนะ อาจารย์ตั้งชื่อจารุวรรณแต่ว่าอ่านไม่ออกแล้วก็เขียนก็ไม่ถูก
อ่า
ก็เลยตอนปีหนึ่งมันยากมาก
โอ้นี่เรียนตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเหรอเรื่องพวกเนี้ย
อืม
รอเรือสองตัวเป็นอะนี่เรียนตั้งแต่ปีหนึ่ง
ใช่ ตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งค่ะ
เฮ้ย
เทอมที่หนึ่งค่ะ
เฮ้ยมันยากอย่างงี้
ต้องต้องต้องเขียนแบบแบบ
<laughs> ทอรอเป็นซอนี่หอ
หอนำหน้า
แล้วก็ หอนำหน้าไม่อ่านออกเสียง
อืม
ไม่อ่านเสียงหอหีบเช่นคำว่าอะไรดี
ยา
หยาบ
หยาบใช่ไหม
ไหม
ทำไม
ทำไม
อ่านยากครับแค่นี้แค่คิดก็ก็ไม่ได้แล้วนะโอ้แล้วมันก็มีพวกนี้ด้วยนี่พวกที่ไม่ออกเสียงใช่ไหมพวกคำบางอย่างเขียนไปอ่ะมีตัวการันมีอะไรไม่ออกเสียง
ใช่ คะ
เดือนยากมากค่ะอย่างเช่น
อ๋อ
รถยนต์
อืมและนี่ก็คือคำที่ไม่อ่านออกเสียงดูสิอันนี้คือโดนยนใช่ไหมก็ไม่อ่านออกเสียง ต่อเต่า
อืม
รถยนต์ตึก
อ่ารถยนต์ตึก
รถยนต์
เอออ้าว
<laughs> แล้ววันจันทร์ด้วยวัน
วันจันทร์เออ
วันวันจันทรา
จันทรา
เออแล้วอย่างนี้จำคำศัพท์ยังไงอ่ะ
ต้องจำพวกแบบนี้ค่ะ
ต้องจำแบบจำยังไงอ่ะ
รถยนต์ตึก
รถยนต์ตึก
ยนต์
อ๋อถึงจะจำได้ว่ามันมีต่อเต่าอยู่นะแล้วอย่างภูมิศาสตร์ล่ะทำจำยังไงอ่ะ
วันจันทรา ภูมิศาส
ภูมิศาสตร์
ตรา
ศาสตร์ศาสตร์
อื
โอ
ม
้
หรือว่าสำหรับเดือนก็พยายามจำเป็นเป็นรูปอืมใช่
รูปภาพ ต้องจำแบบรูป
อืม
เหมือนไทย
ใช่ไทยใ
ไทยคำศัพท์แล้วก็
อ๋อ
น
จำ
เหมือนว่าให้ตาเนี่ยเราเป็นกล้องถ่ายรูปแล้วก็เป็นอย่างนี้ให้จำอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ อย่างนี้ก็ได้
คือจริงๆผมเองเคยมีโอกาสคุยกับทั้งสองคนนี้ผ่าน KakaoTalk นะครับโปรแกรมแชททุกคนพิมพ์ภาษาไทยถูกต้องทุกอย่างเลย ถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนแบบว่าผมไม่คัดไทยอะไรอย่างนั้นเลยคือพิมพ์ถูกทุกตัวนะฮะนี่คือสมุดคำศัพท์สภาพแวดล้อมเอเชียอาคเนย์เมืองขึ้นมหาอำนาจเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวคำศัพท์นี่แบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่ภายใต้เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่วิชาอะไรเนี่ย
วิชาการเมืองไทยค่ะ
การเมืองไทยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวนะฮะเรียนแค่ภาษาไม่พอยังต้องเรียนการเมืองไทยด้วยไหนมีมีอะไรที่เกี่ยวกับการเมืองที่
อืมอันนี้คือตำราที่ใช้ในคลาส
อ๋อนี่ก็คือสิ่งที่อยู่ในตำรานะครับก็จะเป็นภาษาไทยล้วนๆเลยก็จะสังเกตว่ามีขีดเต็มไปหมดเลยนะครับก็คือให้รู้ว่าคำนี้ไม่รู้นะนะการเมืองไทยระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย คุณผู้ชมอยากรู้ไหมฮะเรื่องนี้จะไม่ยุ่งนะฮะขอไม่ยุ่งดีกว่านะฮะและนี่ก็คืออย่างที่ดวงเดือนบอกไปนะครับว่าพอมีคำศัพท์พวกนี้แล้วที่เราไม่รู้แล้วก็มีเขียนแยกต่างหากใช่ปะมีสรุปช่องนี้ฮันก่อน
ใช่
ใช่เอาละฮะเพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับว่าสองคนนี้รู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองไทยของเราจริงๆนะฮะผมก็มีคำถามนะเตรียมเอาไว้สิบข้อด้วยกันเราจะมาลองดูกันว่าทั้งสองคนนี้จะตอบถูกกันไปได้กี่ข้อแล้วก็แน่นอนฮะคนที่ตอบถูกกาแฟพวกนี้ผมจะเลี้ยงเขาครับมาลองดูกันว่าสองคนนี้ใครจะทายถูกไปมากกว่ากันระหว่างดวงเดือนและฟ้าไปดูกันเลยผู้ที่ได้เริ่มเกมก่อนก็คือดวงเดือนฮะเราจะมาดูว่าผู้เข้าแข่งขันท่านนี้จะตอบไปได้กี่ข้อนะครับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของประเทศไทยชื่อว่าจงยกตัวอย่างคำไม่สุภาพของคำว่ากินมาหนึ่งคำครับจังหวัดล่าสุดของประเทศไทยคือจังหวัดอะไรครับ
ล่าสุดเหรอคะ
ใช่
ยะลา
หมดเวลาฮะไม่ถูกต้องนะฮะยะลายังไม่ใช่นะครับ